สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสุภูสุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับ ครับในคลิปนี้เนาะครับเนาะกะว่าสิมานำเสนอแนวทางของเลขอาจารย์คงนะครับเนาะสำหรับแนวทางของเลขอาจารย์คงนี่เพิ่นกะ เน้นมากครับเน้นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเปลี่ยนตัวเน้นเนาะครับเนาะเน้นล่างเน้นบนครับสำหรับแนวทางของอาจารย์คงครับ ครับ ย่ออะไรอย่างนะครับเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสุภูคนครับผู้ใดที่เขามารับชมมาฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหนือยาวนะครับเนาะแต่ในทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นครับบ่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันทั้งใดทั้งสิ้นครับ ไก่ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์คงนะครับเนาะแนวทางของอาจารย์คงครับชุดเต็มเพิ่นนะครับเนาะจากสถิติเพิ่นกับเขามาสีหางวดแล้วครับแต่เขาชุดเต็มเพิ่นนะครับเนาะเขาชุด เน้นมา 2-3 งวดแล้วก็มาเขาชุดเต็ม2งวดเป็นหางวดแล้วครับเนาะ วันนี้ครับชุดเต็มกันครับของสำหรับของทางของอาจารย์คงนะครับเนาะวันที่16กรกฎาคม2565เดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางชุดเต็มน้ำกันก่อนเลยครับ นี่ครับสำหรับชุดเต็มครับบนล่างครับให้9กับ0ครับพี่น้องครับ9กับ0สูตรโบราณให้1กับ6นะครับเนาะตัวประกบให้1 2 5พี่น้องครับ1 2 5นะครับเนาะชุดเต็มบนล่างก็คือ1 9 2 9 4 9 5 9 7 9 8 9 1 0 2 0 4 0ครับ ร่อง50 70 80นะครับเนาะเน้นไปที่1929ครับสำหรับเลขโค้งแรกนะครับเนาะชุดเต็มของจานคงครับ ส่วนเลขเนาะครับเนาะเลข ชุด ท้ายเนาะครับเนาะชุดโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์คงนะครับเนาะเลขชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับเพิ่นก็ให้มาเพิ่นแยกมาให้เลยครับบัดนี้ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเพิ่นครับวันที่16กรกฎาคม2565ครับเลข2ตัวบนนะครับเนาะเพิ่นให้ไปที่19 19นะครับเนาะ1929ครับ1929ส่วน3ตัวบนครับเพิ่นให้ไปที่519 529 159พี่น้องครับ แนวทางเพิ่นว่าง3ตัว3ตัวมา3คู่นะครับเนาะสำหรับแนวทาง3ตัว3คู่ครับมีผู้ใดชื่นชอบหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับเลข หลักร้อยหลักห้า แอดก็ชื่นชอบไปที่หลักร้อยไปที่3กับหาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นไทยมา5 19นะครับเนาะ529ครับแล้วก็159นะครับเนาะสำหรับเลข3ตัวครับ ส่วนเลขล่างนะครับเนาะเลขล่างของเพิ่นครับเลขล่าง2ตัวล่างครับ2ตัวล่างของเพิ่นครับเพิ่นให้ไปที่50 70 80ครับบ่มีเน้นนะครับเนาะมี3คู่นะครับเนาะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนครับ50 70 80นะครับเนาะ ระวังเลข44กับ77นะครับเนาะเลข44กับ77ครับ ส่วนสำหรับเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลน่าจะบ่ชื่นชอบปานใดนะครับเนาะเลขเบิ้ลครับน่าจะ มายากครับสำหรับเลขเบิ้ลครับ นี่ครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะแนวทางของเลขจางโค้งมันนี้ครับเดี๋ยวมานำเสนอมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับทุกผู้คนครับ ให้ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไปเบิ้งกันเลยครับแคปหน้าจอไปเบิ้งนะครับเด้อสำหรับแนวทางเพิ่นครับสำหรับจุดเต็มเพิ่นครับเพิ่นให้เด่นบนเนาะครับเนาะ9กับ0เลขสูตรโบราณก็1กับ6ครับ เลขตัวประกบคือ1 2 5นะครับเนาะ ชุดเต็มก็คือ 1 9 2 9 4 9 5 9 7 9 8 9 1 0 2 0 4 0 5 0 7 0 8 0นะครับเนาะแต่ว่าเน้นไปที่ 1929 ครับ ส่วนเลขโค้งท้ายเพิ่นครับเพิ่นเน้นให้มาถ้า 1929เพิ่นเน้นให้บนอย่างเดียวนะครับเนาะ3ตัวให้มาที่ 5 1 9 5 2 9 1 5 9 ครับ159นะครับเนาะ ส่วนเลข2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างให้ไปที่ 50 70 80นะครับเนาะ50 70 80นะครับระวังไว้ที่ 4477นะครับเนาะ แต่เฮาเบิ่งแค่ตัวเน้นนะครับเนาะสรุปว่าเน้นบน 1929เน้นล่างคือ 50 70 80แค่นั้นครับสำหรับแนวทางของอาจารย์คงนะครับเนาะอาจารย์คงโค้งสุดท้ายครับที่มานำฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับ อีกแนวทางหนึงครับมาอยากมานำเสนอท่านผู้ชมครับเพิ่นได้เปลี่ยนแนวทางด่วนเนาะครับเนาะเปลี่ยนแนวทางด่วนเนาะครับเนาะของเลขปู่40นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยครับสำหรับแนวทางครับนี่ครับแนวทางของเพิ่นครับ ตะกี้มันเน้นไว้แล้วครับเนาะเน้นไว้ล่าง41ครับมานี่เปลี่ยนใหม่แล้วครับตัดทิ้งนะครับเนาะ41 18 54 58ล่างตัดทิ้งนะครับเนาะ เหลือแค่ 3 4 3 8เหลือแค่3 4 3 8 0 3 2 3 6 3แค่นั้นครับ เหลือ5คู่นะครับเนาะเหลือ5คู่แค่นั้นไม่มีเน้นนะครับแต่เลข ของปู่40เพิ่นเน้นไปที่บนครับเน้นบนเพิ่นให้ไปที่ 0 2 1 2 3 2 6 2 8 2 เน้นไปที่82นะครับเนาะเน้นที่82เม็ดเดียวคู่เดียวนะครับเด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปเบิ่งครับไปเปรียบเทียบนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับเลขเพิ่นสิเดินต่อหรือเปล่านะครับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับเนาะงวดก่อนเข้าอยู่ครับงวดก่อนเข้างวดที่แล้วหลุดครับเขามานำเสนอท่านผู้ชมครับเพราะว่าทั้งแอดนี่ก็ชื่นชอบ ในตัวเลขของปู่40ที่เก่านะครับเนาะเนี่ยครับสำหรับแนวทางครับมานำฝากท่านผู้ชมครับเพราะเลขอะใกล้สิออกแล้วครับเนาะเลขใกล้จะออกใกล้ถึงวันใกล้ฮอดมือแล้วครับเนาะก็มานำฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังคือเก่าทุกผู้ทุกคนครับจังไดก็ทุกคนครับขอบคุณทุกผู้คนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องนี้มายาวครับจังไดทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะเดินทางไปในกะแคล้วคลาดปลอดภัยสู่ผู้ทุกคนครับ จังไดก็ขอให้มีโชคมีลาภวันที่16 กรกฎาคม 2565 สุขคนครับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนั้นนะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ฝากไปสำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ